นักข่าวพลเมืองวันนี้พาไปที่แดนกระทิงจังหวัดลำปางค่ะ จากเดิมนั้นเป็นเรือนจำชั่วคราว ตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงพื้นที่ให้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อฝึกทักษะอาชีพ ให้กับผู้ต้องขังที่กำลังจะพ้นโทษได้ฝึกอาชีพเตรียมความพร้อมก่อนออกไปใช้ชีวิตหลังจากการพ้นโทษ ติดตามในรายงานนักข่าวพลเมืองค่ะ
ที่นี่เป็นเรือนจำชั่วคราวจังหวัดลำปาง ในตอนนี้นั้นได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์สร้างพื้นที่ว่างเปล่า ให้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อมาปรับใช้ให้กับผู้ต้องขัง และเพื่อสร้างแลนด์มาร์คสำหรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยใช้ชื่อว่าแดนกระทิงค่ะ ซึ่งที่นี่ให้ผู้ต้องขังชายที่ใกล้พ้นโทษ ได้รับการฝึกอาชีพในฐานการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัว เพื่อไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตภายหลังพ้นโทษให้มีความรู้และมีอาชีพติดตัวไปประกอบอาชีพ หลังจากพ้นโทษในเรือนจำ รวมทั้งเป็นการสร้างกำลังใจให้กับผู้ต้องขังด้วยค่ะ
น้องๆก็ใกล้พ้นโทษนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะเป็น เตรียมเตรียมการปลดปล่อยนะครับเราก็มาฝึกอบรมฝึกวิชาชีพให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดมากขึ้นก็เลยจัดกิจกรรมพัฒนาพื้นที่ให้สามารถรองรับได้ครับก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นศูนย์พัฒนาทักษะวิชาชีพแดนกระทิงก็แล้วก็การฝึกอบรมต่างๆเนี่ยถ้าเราได้ได้ ได้ปฏิบัติจริงได้ลงมือจริง เราก็สามารถที่จะไม่ผิดพลาด ในโอกาสต่อไปครับเราต้องสร้างรั้วทางใจให้เราให้เข้มแข็งว่าเราเอามาฝึกเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยเนี่ยเราต้องอยู่ให้ได้ครับ
โดยศูนย์พัฒนาทักษะวิชาชีพเรือนจำชั่วคราวหนองกระทิง มีภารกิจในการฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษ โดยมีฐานต่างๆถึง หก ฐานทักษะที่ว่าด้วยเรื่องของการสร้างทักษะวิชาชีพ โดยเน้นการปฏิบัติให้ผู้ต้องขังลงมือทำจริง เมื่อออกไปแล้ว สามารถนำทักษะนี้ไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ เช่น ทักษะการฝึกอาชีพด้านการเกษตรทฤษฎีใหม่ ทักษะอาชีพให้บริการทำความสะอาดดูแลรักษารถฝึกทักษะอาชีพการชงกาแฟ การประกอบจำหน่ายอาหาร ทักษะอาชีพการวาดรูป งานปักผ้า งานสาน ทักษะอาชีพช่างไม้ เครื่องเรือน ช่างเหล็ก ช่างปูน ช่างไฟฟ้า เป็นต้น
ได้หลายอย่างเลยครับ ผมว่าดีมากครับที่ว่าที่ตรงนี้เขาฝึกฝึกให้เรา มีวิชาชีพติดตัว ออกไปก็จะไม่ต้องได้ทำผิดอะไรอีกครับผม อยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเองครับผม เพื่อเพื่อเลี้ยงครอบครัวเลี้ยง ชีพของเราและตอนนี้ ผมก็สอนพ่อน้องๆทำอาหารเผื่อว่าผมออกไป จะได้มี รุ่นใหม่เข้ามาครับผม
แดนกระทิงแห่งนี้เป็นสถานที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขัง สร้างโอกาส สร้างความรู้ และสร้างงาน เมื่อผู้ต้องขังพ้นโทษจะได้มีอาชีพติดตัวออกไปทำมาหากิน เลี้ยงตัวเอง จะได้ไม่ต้องทำผิดกฎหมาย ถือเป็นการให้โอกาสและคืนคนดีให้สังคมค่ะ ศิริพร พรมศักดิ์ นักข่าวพลเมือง จังหวัดลำปาง รายงาน